ที่นี่คือร้านข้าวมันผักของป้าแก้วนะครับผม อยู่ที่อุตรดิตถ์เมืองลับแลครับ เราจะมาลองทานกันนะครับ ก็เป็นการทานครั้งแรกของผมนะครับ วิธีการกินก็ปรุงเหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ รสชาติเป็นก็ลองชิมกันนะครับ
ส่วนเครื่องปรุงก็ที่เพิ่มเติมมาก็จะเป็นซอสถั่วเหลืองกับซอสพริกครับ
รสชาติก็มีความหวานๆเผ็ดๆอยู่ครับ ว่ากินมาก็คล้าย
ๆก็จะผสมกันสามอย่างระหว่างขนมข้าวเกรียบปากหม้อ ไข่ยัดไส้แล้วก็ขนมกุ้ยช่ายครับผม ข้าวพันผักนี่จะเป็นอาหารประจำถิ่นของอำเภอลับแลครับผม ซึ่งก็หาทานได้ที่อำเภอลับแลที่เดียวครับผม
นี่เป็นอาหารพื้นบ้าน อุตรดิตถ์นะครับ เมืองลับแล ก็จะขึ้นชื่อนะครับ มาที่นี่ก็ต้องแวะทาน ข้าวพันผักห่อไข่ จะมีแบบใส่ไข่ไม่ใส่ไข่ แล้วก็มีไข่ม้วนไข่ทรงเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับ